ครับสวัสดีครับ
แม่เอาไปใส่รถ รถคันขาวก็ได้
วันนี้มาอยู่กับผมเนี่ยครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่น เสี่ยตั้มเจ๊ณีนะครับสวัสดี พี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับในช่วงเช้า
สวัสดีค่ะ รับบุญนะตอนเช้า
ๆ รับบุญด้วยกันนะครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ยามเช้า
แวบหลายรอบแล้วเนี่ย
ใกล้ๆอ่ะ
ยางไม่ดี วันนี้ไม่ค่อย
ใส่แมสแล้วนั่งลงค่ะ ใส่แมสแล้วนั่งลงค่ะ
สาธุสาธุครับ
หน้าโรงเรียนสำนักครับ เนี่ยข้างหน้าเนี่ย
ระนอง 45 กิโลชุมพร 167 กิโลนะครับ
ศาลาหน้านี่เลยใช่ไหม โอ้ที่ศาลานี่เลยนะครับ
จะเข้าห้องน้ำมั้ง
หลวงตาท่านจะพัก หลวงตาท่านจะพักนะครับพี่น้องญาติธรรม ทุกท่านนะครับ
ยกของขึ้นได้เลยครับยกของขึ้นถวายได้เลย
ยกน้ำขึ้นค่ะ ยกน้ำขึ้นยกน้ำขึ้นค่ะ
ถ้าปูไม้ ปูผ้าปูไป
สาธุค่ะสาธุ
ไม้นะครับ
สาธุสาธุครับ
สาธุขึ้นหกล้อได้เลยนะคะ ถ้ายกไม่ได้ให้อาสาวขึ้นให้นะ
ยกของขึ้นถวายได้เลยครับหลวงตาไม่รับปัจจัยนะครับไม่ต้องปูผ้านะครับ
ยกของขึ้นเลยค่ะยกของขึ้นค่ะ ยกของขึ้นนะคะ ยกขึ้นสาธุค่ะ
ยกไว้นะครับ
สาธุ
สาธุสาธุครับ
ยกเลยครับยกเลยนะครับ
ยกขึ้นเลย
สาธุสาธุ
อนุโมทนาบุญด้วยค่ะ น้ำเปล่าวาง
สาธุสาธุครับ ตอนนี้มาถึงหน้าโรงเรียนบ้านสำนัก มาถึงหน้าโรงเรียนบ้านสำนักนะครับพี่น้องช่วง เช้านี้นะครับ
ปู่ครับ ปู่ครับนิมนต์เลยครับ
นะครับก็ หลวงตาท่านจะพักเท้านะครับประมาณ20 นาทีนะครับพี่น้องญาติธรรมนะครับ ที่ป้อมตำรวจนะครับเมื่อกี้ เดินเตลิดนะครับเดินเตลิด ท่านพักเท้านะครับที่ สถานีตำรวจชุมชนนะครับม่วงกวงนะครับ นี่ครับพักที่สถานีตำรวจ ตำบลม่วงกวงนะครับพี่น้องญาติธรรมในช่วงเช้านะครับ นะครับตอนนี้หลวงตาท่านก็ได้พักนะครับที่ ป้อมตำรวจนะครับ ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา 8:59 น.นะครับ 8:59 น.หลวงตาพักที่ป้อมตำรวจนะครับ
ป้อมตำรวจบ้านสำนึก บ้านสำนักบ่
ตรงข้ามกับ โรงเรียน สำนัก
สำนัก
ตรงข้ามกับ
ตรงข้าม
โรงเรียนนะครับ บ้านสำนักนะครับพี่น้องญาติธรรม นะครับ
ได้เลย
นะครับ ก็น้ำนะครับที่ได้มา
โอ้เล่นตรงที่อิ่มหมดแล้ว
ในช่วงเช้านะครับ
เนี่ย เพิ่มพลังงานครับเพิ่มพลังงานครับ ให้ลุงเจ้ากองเอาเลย
นะครับนี่คือ น้ำนะครับที่ได้ระหว่างทาง ตั้งแต่หลวงตาท่านธุดงค์ออกมานะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ นี่ก็จะเป็นข้าวปลาอาหารนะครับที่นำมาจากวัดเมื่อเช้า นะครับเวลาหลวงตาท่านพัก ตอนกลางวันนะครับ หน่วยกู้ภัยนะครับท่านก็จะได้พากันรับประทานอาหารนะครับ ก็นำมาด้วยนะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะครับที่ช่อง YouTube ศรัทธาหลวงตาบุญชื่นนะครับ